สวัสดีนะครับ มีของมาขาย มีอะไรบ้างสุธน
ขายผ้า
ฮะ
ขายผ้า ขายผ้า
ขายถ่าน ขายถ่าน
ถ่านนะขายถ่านเอาทำไมอ่ะ
<laughs> เป็นคนไม่เอาถ่าน <laughs> มียาง เปอร์เซ็นต์ยางเก้าร้อยใช่ไหมสุธน
เจ็ดห้าศูนย์
เออยางเจ็ดห้าศูนย์
หลังหรอ
ไม่ใช่ยางเก้าเป็นเจ็ดห้าศูนย์แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรไอ้ดอกดอกสูง
ดอกสูง
อันนี้คู่เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่ขายเท่าไหร่เดี๋ยวแล้วแต่ประมูลกันมันเลย
พันห้า พันแปด
พร้อมกระทะนะพร้อมพร้อมกระทะพร้อมกระทะนะ
พร้อมกระทะ
ประมูลกันมันเลย
สองพัน
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่แล้วแต่คนจะให้ในเม้น
มันเป็นยางหล่อดอกนะท่านผู้ชมมีมีลมมีกระทะมีพร้อมใช้เลยสองพันบาทพอปะ สองพันบาท ประมาณนั้นนะครับถือว่าถูกนะเพราะว่าเป็น
ผู้วิ่งในนาสบายว่าหน้าฝนนะ
เออ อันนี้ล่ะไอแตกรายงานนี่ล่ะ
แต่งานไม่ขายว่าโอ้โหเม็ดเยอะ
<laughs> อย่างเปอร์เซ็นต์
นี่ไปมาดูเยี่ยมโคดีกว่า
สองพันบาทสนใจทักหาพิสันได้นะครับ
ถ่านก็มี
ทาน
ผ่านผ่านลูกร้อยแปดสิบร้อยมะขาม
หาลูกละร้อยแปดสิบบาท <laughs> มันใช่แนวมันฐานไม้อะไรเนี่ย
ใบมะขาม
เฮ้ยไม้มะขามนะครับ
ใบมะขามไหมเนี่ย
มีไม่มีอัดก้อนเหรอ
ไม่มีหัวอัดก้อนก็ต้อง
ช่วงช่วงนี้แก๊สแพงนะครับต้องใช้เตาอังโล นี่
นี่ทาน
ถ่านสุทนคนเอาถ่านนะครับแล้วก็มีล้อเล็ก
นี่ล้อเหล็กนี่ไง
วง ไหนตลับเม็ดเมื่อกี้นะ
สามเอ็ด วงสามเอ็ด
วงสามเบ็ดเอาผมวัดไปแล้ววงสามสิบเบ็ด
ใบสี่
ใบสี่ตั้งตั้งแปดปะ
แปดครึ่งแปดแปดครึ่ง
ตั้งแปดครึ่ง
กว้าง
กว้างกว้างสิบครึ่ง
ครึ่งมีการฟาง
มีกันฟางใบใบเต็มนะครับใบยังใช้ได้เยอะ สามพันบาทนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นล้อ นี่นะรอยเขาย่นเข้ามานะครับรู้สึกว่าที่แรกจะมันจะเป็นสยามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
มันกว้างไปมันขืมหนัก
ที่แรกมันน่าจะกว้างประมาณสิบสองนะเพราะเขาย่นเข้านะครับ ก็ สามพันจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับค่าส่งก็
ออกเอง
ออกเองนะค่าส่งพันเจ็ดสิบบาท
นี่เกียร์ไมโครมีนี่เกียร์ห้องไมโคร
แล้วก็โครง ขายเท่าไหร่โครงแมคโคร
บงโอ้แต่พอทำมาก็หมื่นหมื่นกว่าแล้ววะ นี่ไง
ไปซื้อเข้ามาเท่าไหร่
หมื่น
ซื้อมาสองหมื่น
อืม
ขายเท่าไหร่หมื่นห้า
อ้าวอย่างนี้ทุนหายกำไรหดที่สัน <laughs> สันว่าวินอะไรเนี่ย
เฟืองแมคโคร เป็นวินพวกเนี่ยที่เขาใส่พวกเกียร์โฟอ่ะ
ได้ป่ะมันมันมันรอบมันกี่รอบได้เนี่ยที่ไปไปสัมภาษณ์มาสิบสองรอบป่ะ
ไม่รู้อ่ะ อืม เป็นโครงกระทิงแดงใช่ไหมนะ
ไปทิ้งแดงดิ
กระทิงแดงรุ่น เชส
ไอ้ ไอ้นั้นแบบรุ่นแรกอ่ะ
ดับเบิลล็อก
ก่อนก่อนหน้านั้นอีก
อืม
ผู้มีระดับ
อืม ตัวนี้ขายเท่าไหร่นะไม่มีล้อเนี่ย
สองหมื่น
ขายสองหมื่นไม่มีล้อ
อืม
อืมแต่ว่าโครงใช้งานปกติ
แต่ใช้งานปกติ
มีมีเกียร์สองป่ะ
มีมีแค่เกียร์ถอยแล้วก็เกียร์
เกียร์ถอยแล้วเกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่ง
แล้วก็บีบเลี้ยวธรรมดาเกียร์สองถอดทิ้งเป็นโครงย่ำนานะ
ใช่ เดี๋ยวว่าจะลองหัวเขียวนะให้สายมาถ่ายดูมันจะวิ่งขนาดไหน
อืม นี่นะครับสนใจก็เข้ามาดูได้นะเฟืองไมโคร ทำมาแล้ว วิ่งดีนะผมเคยไปถ่ายแล้วที่หนึ่งนะครับ
ก็ถ่ายเพื่อนผมให้เหรอ
อืมคันนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้
อีกคนละคันใช่ไหม
คนละคันคนละคัน
นี่นะเดี๋ยวผมจะให้ที่เขาทำมานะครับ นี่เก่งเฟืองซิ่งนะครับ วิ่งดีนะ วิ่งก็เบาเบารถดีนะครับ แต่ว่าสองหมื่นไม่มีล้อเนาะ
ไม่มีล้อ
ไม่มีล้อนะครับสองหมื่นบาท บางโคนหลังถนน
เนี่ยหลังถนนเนี่ยใครสนใจเลยเนี่ยมาไปเลยหลังถนนเนี่ย
ห้าสิบบาท
ฮะ
เท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อยบาทนะครับ ไปถึงก็เอาเอาไปใส่ได้เลยเนาะก็แค่
ใส่ได้เลยก็คุ้มมาใส่ได้เลยเนี่ย
ก็แค่เอานี่มามาแปะไอ้ฟิวฟิวฟิวเจอร์บอร์ด
ใช่
หรือว่าถ้าอยากจะให้มันดู
หุ้มหุ้มพลาสติก
เออ ถ้ามันจะถ้าจะให้ดูดีสักหน่อยก็เอาพลาสติกหุ้มเอานะครับพลาสติกที่ห่อบังโคลนนี่นะ
ใช่มันจะเหนียวมันจะไม่ผุ
ใช่มันมันจะไม่
อันนี้มันฟิวเจอร์บอร์ดอะ
นี่นี่ต้องเอาพลาสติกอย่างนี้นะครับ นี่ต้องเอาพลาสติกอย่างนี้นะห่อ ไม่แพงนะเขาขายเป็นกิโลนะครับ อืม
อันนี้ของพี่ชาย
อืม
อันเนี้ย
โอเคขาบังโคลนสองร้อยบาท แล้วก็ นี่ล่ะคู่นี้ล่ะนี่
นะวันนี้ไม่ขาย
ให้ฟรีนะครับ
<laughs>
<laughs> ขายให้หมดช่วงนี้ ช่วงนี้น่าจะหมดนากันแล้วแหละ
ชนครับช่วงนี้ชนขายถ่านอย่าลืมฝากถ่านด้วยที่สารร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาทค่าส่งกระสอบละสามร้อย
นี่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  เราเองเลยเลยร้อยแปดสิบบาท
อ่า
อันนี้เครื่องใครเนี่ย
นี่แหละ
ไม่ได้ใช้งานอะไรเลยเนี่ย
อืมอืมขายปะ
ไม่ขายอู้
อ่า
ก็พี่สารบอกไม่ขาย
อันนี้
ยางเก้าร้อย
อันนี้ยางเก้าร้อยนะถ้าอันนี้ของใหม่ก็เจ็ดพันแปดเอ้ย
โอ้ไม่ขาย นี่ถ่ายดู
ถ้า ถ้าเป็นของใหม่ก็ทักหาวิสันได้นะเป็นของปืนใหญ่คู่นะครับ
ดู วิ่งนิ่มจังเลย
วิ่งนิ่มนะขอบสิบหก
นิ่มไม่มีสาย
เจ็ดพันกว่าบาท มีอะไรขายอีกสุทน
หมดแล้วขายอ่ะ
ขุบเอาไว้ใช้
ผมไม่ใช้ไม่ขายผมอ่ะ
ก็นั่นแหละช่วงนี้
จนมากเลยเรื่องนี้
ช่วงนี้คนเสร็จนาเยอะก็จะจะมีคนขายเยอะหน่อยนะครับอืมช่วงนี้มีคนบอกขายผมแทบจะรายวันเลยเพราะว่าไม่มี
ลงจำนำจะยึด
เออลงจำนำนี่จอดเกลื่อนกาดเลยนะเพราะว่าเสร็จเสร็จนาแล้วนะครับเดี๋ยวเริ่มทำนาแล้วก็ไปถ่ายออกมาก็ไปทำนานะครับ ประมาณนั้นผมก็รับรับจำอยู่นะใครมีก็เอาไปหาจำได้
จำบ้าง ไปกึ่งวิกึ่งวิชาเก่งอย่างยาวินไปกึ่งเนี่ย
เอาไปกึ่งได้เลยเก่งแล้ว
เก่งยัง นะ
ฟรีฟรี
ยิงวิงบ้วยยิงวิงเบี้ยวละงานเข้าเลย
ไม่มีเบี้ยวหรอก ก็มีข้อนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยจะ เนี่ยจะเอาตัวนี้แรกของมันขายตัวนี้
จะขายตัวนี้ชาร์ปละลาย อันนี้ข้อร้อย
อันนี้ข้อดีร้อยสี่เนี่ย
ข้อร้อยสี่
ไม่ใช่ทับอะไรเฉยมันเปลี่ยนออก ทำไปร้อยห้าเลย
นี่นะครับ อันนี้ข้อของอะไรนะ
นี่ร้อยสี่
ร้อยสี่สิบ
มันเป็น standard
ต้องไปอ๋อ size standard อยู่เลย
standard อยู่ไม่เคยเจียเลย
อืมต้องเอาไปเจียหนึ่งครั้งค่ะ
ลูกปืนยังดีอยู่เลยเนี่ย
มีลูกปืนให้ปะ
แต่เบ้านี้มันครอบติดกับเครื่องไงอันเนี้ยแถบเนี้ย
หรือมี อ๋อ
ครอบติดกับเครื่องไง
ไอ้กูไม่มีวะของกูอะ
อืม
มึงก็ถอดออกอ่ะ
นี่ข้อขายอะไร
ไอตัวนี้ก็มีลูกปืนตัวนี้ก็มีแต่ว่า
ก็พัน
ไม่เกิน ไม่เกินสองพันไม่เกินสองพัน
อ่าประมาณพันแปดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าต้องเอาไปเจียเองนะค่าเจียก็ กี่ร้อยวะประมาณสามร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละ ประมาณสามร้อยสี่ร้อยประมาณนี้แหละ
แต่ตัวนี้ไม่ต้องเลย <laughs> ตัวนี้ตรงของผม
อืมขายตัวนี้นะครับลองริมก็
ไม่เคยเฟิร์กลองริมอ่ะ
นี่นะอืม ยังสวยนะครับใช้ได้
แล้วตัวนี้ที่สาร
พันกว่าบาท
แต่ตอนนั้นไม่ขาย
ตอนนี้ไม่ขายตอนนี้เอาไว้ใช้ โอเคครับอ๋อวิดีโอชุดนี้ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ